อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นเจอกันอีกแล้วคลิปนี้คลิปนี้ เราจะมาเล่าสู่กันฟัง เกี่ยวกับ MAP Sensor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  มีหน้าที่ทำอะไร ทำงาน ยังไง ใครอยากรู้คลิปนี้ มีคำตอบ MAP Sensor อ่า MAP Sensor ถ้าใน Harley จะมีแค่ตัวเดียว จะทำหน้าที่ วัดแรงดันอากาศที่วิ่งผ่านคอไอดี กับอุณหภูมิ อากาศที่วิ่งเข้าคอไอดีอ่าคือมันทำงานสองอย่างในตัวเดียวกัน ของ Harley นะ อันนี้เอาของ Harley นะ มันทำงานสองอย่างในตัวเดียวกันก็คือลมเข้าฟู่หรือฟู่ สมมติว่า อ่า วิธีการทำงานหลักการทำงานมันก็คือ แปลงค่า ความแรงของลมและอุณหภูมิของลมที่ผ่านเข้าไป เป็น แรงดันไฟฟ้ากลับเข้าไปที่กล่อง เหมือนกัน อ่า แปลงค่าความแรงของลม ความแรงความเร็วของลมและอุณหภูมิกลับเข้าไปที่กล่อง อ่า ลมเข้าฟู่ สมมติเราเปิดคันเร่งสุดเลยลมแม่งฟู่ แล้วลมที่ฟู่เข้าไปเนี่ย อุณหภูมิลม เจ็ดสิบ องศา มันก็จะแปลงเป็น แรงดันไฟฟ้า แปลงเป็นค่าโวลต์กลับไปที่กล่องว่าจะต้องเท่าไหร่ อันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่ที่เขาออกแบบและคำนวณออกมา อ่า ว่ามันกลับเท่าไหร่ แต่ถ้าเราปล่อยเดินเบาลมมันก็เข้าฟู่ฟู่ฟู่ ช้า อ่า สมมุติว่าแรงเข้าฟู่หนึ่งโวลต์แต่ถ้าแบบเปิดคันเร่งเลยฟู่ห้าโวลต์เนี่ยมันคือค่าความต่างของมัน อ่า ถ้าเกิดเวลาที่มันเสีย เวลาที่มันเสีย ก็คือลมเข้าฟู่ สมมติว่าลมเข้าฟู่ต้องอ่านค่าได้ห้าโวลต์แปลงเป็นค่าโวลต์ได้ห้าโวลต์กับกล่องแต่ดันแปลงได้แค่สองโวลต์ อ่าพอสองโวลต์ปุ๊บมันกล่องรับรู้แค่นี้มันสั่งจ่ายน้ำมันแค่ ตามที่สองโวลต์ตั้งไว้อ่าสมมติว่าสองโวลต์จ่ายน้ำมันแค่ตึ๊ดนึง ซึ่งลมจริงๆมันเข้าไปเยอะมันก็ทำให้รถวอดวูบสะดุดสะอึกหรือวอดจนดับ อ่าแต่ถ้าลมเข้าน้อยฟู ในความเป็นจริงมันควรอ่านแค่หนึ่งโวลต์ดันอ่านห้าโวลต์มันก็จะไปสั่งกล่องกล่องก็จะสั่งจ่ายน้ำมันแบบเหมือนเราเปิดคันเร่งแต่ในขณะที่จริงๆแล้วเราไม่เปิดคันเร่ง มันก็กลายเป็นเครื่องเร่งหรือรถอ้วก อ่า นี่คือหลักการทำงานของ MAP Sensor MAP Sensor มีหน้าที่วัด ความเร็ว ของลมและอุณหภูมิ ของลมที่วิ่งผ่านคอยนี่ที่วิ่งผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้เข้าไปว่าลมวิ่งเร็วผ่านเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็แปลงเป็นค่าโวลต์ไปบอกกล่องอ่าแค่นั้น ส่วนเวลามันเสียจะมีอาการวอดวูบสะดุดสะอึกบิดไม่ขึ้นเบิ้ลไม่ออกเหมือนกันอ่าเหมือนกันประมาณนี้ในในส่วนของ MAP Sensor อ่าในส่วนของ MAP Sensor หวังว่าทุกคน น่าจะเข้าใจ ส่วนรายละเอียดก็ลองไปหาดูใน YouTube ใน Google ดูว่า ปริมาณไฟเท่าไหร่อะไรยังไงไปหาอันนี้คือเราคุยกันให้ฟังคร่าวๆว่ามันทำงานยังไงอ่ามันทำงานแบบนี้ อ่าโอเคนะครับ